ก็ใช้ได้ปลาขวดก็ได้
อ่าที่ป้าเขาจดไปด้วยไง
อ๋อครับดีครับ ใช้ไข่ไก่มาตีเนาะบางคนก็ผสมผงชูรสผสมอ่ากะปิอะไรเนี่ย แล้วก็หนึ่งช้อนต่อหนึ่งขวด แล้วก็เขย่าเข้ากันชั่งตักเนี่ย
น้ำหมักใช้ไข่ไก่กะปิ
ใช้ได้
อาจจะลงกันเอ้ย
เอามาเป็นส่วนผสมแค่นี้นะตอนนี้ผมผสมเลยเนาะนะครับ
น้ำ
เดี๋ยวเวลาเราจะนี่นะครับ
อ่า
เราเราก็เอาจุลินทรีย์เนี่ยเพื่อที่จะ
ค่ะ
ให้มันเกิดการย่อยสลายเร็วขึ้นนะครับ เนี่ยตัวจุลินทรีย์ อันนี้
เอาเอาน้ำจุลินทรีย์นะคะ
จุจุลินทรีย์รสจืดโดยประมาณนะครับ เพราะเราผสม
จุลินทรีย์จุลินทรีย์ผสมในน้ำเปล่า
ไม่เต็มสูตรเนาะ เราผสมไม่เต็มสูตรเต็มสูตรมันอย่างละถุงละถุงใหญ่เลยไงอันนี้ย่อสูตรลงมานะครับ อันนี้คือให้มี
วิธีการผสม
จุลินทรีย์รสจืด มีกากน้ำตาล อันนี้กากน้ำตาลนี่เป็นอาหารของจุลินทรีย์นะครับ
ปุ๋ยหมักนะคะ
จุลินทรีย์
ถ้า
ปุ๋ยหมักแบบแห้ง
กากน้ำตาล
มะพร้าวทำรสจืดแล้วมีกลิ่นมะเน่าเหม็นนั่นแสดงว่าเราใส่กากน้ำตาลน้อย
มีจุลินทรีย์รสรสจืด แล้วก็
ก็
น้ำหมักน้ำตาล
น้ำตาน้ำหมักค่ะน้ำตาล
นะครับมีมีกากน้ำตาล มี
อ่า
อ่ามีจุลินทรีย์รสจืดเราผสมเนาะ
คนให้เข้ากัน
คนให้เข้ากัน
ตอนนี้เราคลุกเลยนะ
ค่ะ
ใครใครเอาลองดูที่เอารวมกันเลยครับเทรวมกันเลยครับ
แล้วอันนี้ดินอันนี้ดินอะไรอะ
อ่า อันนี้ดินมีทั้ง
อ่าเดี๋ยวผมช่วยให้เดี๋ยวเดี๋ยวไปู
ขี้หม มีทั้ง
ดินพวกมูลสัตว์
อ่ามูลสัตว์ค่ะ ขี้ไก่ขี้วัวได้หมดค่ะ
แล้วก็
แล้วก็
เอ่อพวกมูลสัตว์ผสมลำแกบเผาแล้วก็แกบดิบนะคะ
ลำแล้วก็แกบเผาแล้วก็แกบดิบ อ่า
อะไรก็ได้
ผสมแล้ว
ค่ะผสม
ได้
คลุกเคล้าให้เข้า
แล้วแกบลำ
ได้อย่างละขี้ละ
กัน
ผสมคลุกให้เข้ากัน
ขี้ก็ได้ โอเคเดี๋ยวผสม
นะคะ โอเค
เออนะครับ ไม่จำเป็นต้องอัดเม็ดนะครับอันนี้คุณ
ค่ะ
คลุกเคล้าให้เข้ากัน
เอ๋ยผมมันไม่พอผมก็เลยไปซื้อมา
อันนี้เป็นปุ๋ยอะไรนะคะ ปุ๋ย
อันนี้เป็นปุ๋ยหมักแห้ง
ปุ๋ยหมัก
ปุ๋ยหมัก
พอ
แห้ง
แห้ง
กระบวนเราคลุกเคล้านะครับ
นะคะ
มันเข้ากันแล้วเราก็เอาที่กากน้ำตาลกับเอ่อจุลินทรีย์รสจืดผสมกันแล้ว
ค่ะ
รสเพื่อให้ความชื้น
อืม
แล้วความชื้นถามว่าเราใช้มาตรวัดอะไรไหมเราใช้สัมผัสได้ หยิบขึ้นมาปั้นน่ะ ถ้ามันเป็นก้อนติดกันเนี่ยแสดงว่าความเหมาะแล้ว
ค่ะ
แล้วเราต้องเทใส่ถุงเดี๋ยวต้องบอกกันนะครับ ว่าถุงมันมีสองแบบเห็นนะครับ แบบที่เคลือบเนี่ยไม่ควรใช้
อ๋อค่ะถุงแบบเคลือบไม่ควรที่จะใส่
เพราะมันเป็นจุลินทรีย์มันต้องการอากาศแต่เป็นถุงถุงถักนะครับควรจะเป็นถุงอย่างนี้
อ๋อถ้าถ้าเป็นถุงเคลือบมันจะเกิดอะไรคะ
นะ มันไม่มีอากาศครับเพราะว่าจุลินทรีย์มันเป็นสิ่งที่มีชีวิตมันไม่มีอากาศการการที่จะ การย่อยสลาย ได้ครับอ่าการย่อยสลายจะไม่ค่อยดี
ก็คือต้องให้มีโป่งอะให้อากาศมันโป่งใช่ไหมคะ
ครับ แล้วใส่ถุงแล้วแล้วตั้งทิ้งไว้นะฮะประมาณสามเดือน แต่ถ้าวัสดุเนี่ยเป็นวัสดุเก่าแกบเก่านะครับของเก่าๆเราสามารถเอาไปใช้ได้เลย แต่นี้ถ้ามันแกบใหม่เนี่ยเอาให้เขาเอาเอาลองเอาเอาเห็นภาพ
อ่าค่ะ คนอ่า
เข้ากัน
มีส่วน.